เคล็ดลับการเก็บเงินเมื่อยามเกษียณที่ดีที่สุดคืออะไร ลองฟังบทความจากโค้ชหนุ่มครับ
เขาบอกว่าเคล็ดลับในการที่เก็บเงินเกษียณได้ดีก็คือหักอัตโนมัติ
อืม
นะคะ แล้วก็เอาเงินไปลงทุนโดยที่เราไม่ได้เขาเรียกว่ามองไม่เห็นแล้วลงทุนเรื่อยๆ
นะ ไม่ได้ไปยุ่งไปแตะมัน
ใช
นะฮะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็มีลักษณะแบบนั้นนะเพราะว่า
่ แบบนั้นเลย
พอเงินเดือนออกปุ๊บแวบเลยแวบเลย
หักก่อนเหลือจะมาใช้อีก <laughs> ได้เงินเดือนเท่านี้
<laughs> แวบเลย ไหนบริษัทบอกว่าผมเงินเดือน 30,000นะครับทำไมมันเข้าบัญชี 27,000 อะไรเงี้ยนะหักไปแล้วซึ่งก็เป็นข้อดีนะเพราะว่าเงินที่เห็นคือเงินไม่เห็นคือไม่ได้ใช้
อา ใช่ ใช่ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเอาจริงๆนะคนเราพอถูกหักไปเนี่ยเงินที่เหลือมันก็เหมือนกับบีบสมองเราให้กับกินใช้แค่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
เราก็อยู่ได้แหละ
ใช่ค่ะเออ
นะฮะก็ถือว่าเป็นการเก็บเงินเพื่อการเกษียณรูปแบบหนึ่งที่มีความสำคัญ
อืม
มากๆนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะส่วนหนึ่งของประโยชน์นะคะของการที่เราเก็บในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่มก็คือเรื่องภาษี
ครับ นี่ไง
นะคะ เราสามารถที่จะวางแผนเรื่องภาษีทำให้เราเนี่ยเสียภาษีน้อยลงได้
พูดให้ง่ายคือเงินที่เราเอาไปซื้อไม่ใช่สิเขาเรียกว่าหักไปลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็ไม่ต้องถูกนำมาคิดคำนวณภาษี
ลงทุน ใช่
นะครับ
ก็ทำให้เราเสียภาษีน้อยลง แล้วก็มีความมั่งคั่งส่วนตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองประมาณนี้นะคะ
เยี่ยม เยี่ยม